จะว่าไปก็อยากกิน เหล้าเว้ย
อืม
อ้าว
อะไรกันเนี่ย
เยอะ
ไอเนี่ยพอพูดถึงเหล้า
เยอะมาก
พอพูดถึงเหล้าขึ้นมาแล้วอยากกิน มันจะมีอันนึงอ่ะที่เรียกว่าซาวว่าไอเวลาไปอยู่ที่นั่นมันจะมีเหมือนกับ เป็นโชจูใส่ เดี๋ยวก่อนนะเป็นโชจูใส่โซดาแล้วก็เอาบีบน้ำมันไอ้น้ำผลไม้ใส่ลงไป คือเป็นของที่อร่อยอร่อยกินทุกครั้งก็ไม่เบื่อ
ค็อกเทลอะ
อืมเป็นค็อกเทลใช่ค็อกเทล
ผมยังจำตอนไปร้องคาราโอเกะได้นะ
อืม
โอ้
ที่พี่โน้ตกินค็อกเทลเมา
อ๋อจำได้
ตัว
พี่โน้ตเขานี่แหละ พี่โน้ตคออ่อนมาก
ไอ้นี่น่าจะคออ่อน
อืม โอ้ยไอ จิมมี่อยู่ในเหตุการณ์ไอต่อยนี่มา เมาแล้วต่อยไอ้อะไรอะต่อย
นาฬิกา
นาฬิกาเอออยู่ใช่ไหม พีคชิบหาย
ไม่รู้ตอนนั้นนั่งเล่นเกมแล้วแบบไอ้เชี่ยมันมี feeling ที่บอกว่าหมีแม่งเมาอยู่อะ ไม่ต้องเดินไปดูแก้วไม่ต้องดูเหี้ยอะไรแม่งแปลกๆไอ้เหี้ยมันเมาแน่ๆอะ
อ่า ก็รู้ ก็รู้ชัดเจน ก่อนหน้านี้ก็เห็นเมาเนี่ยอะไรนะ
ก็เลยหันไปแล้วก็ตะโกนถามหมีเมาเหรอไม่มีเสียงตอบรับเหี้ยเลยสักพักเริ่มมีเสียงบ้าโบอะไรอย่างเงี้ยมันแม่ง
ชัดเจน ก่อนหน้านี้ก็เมาเออเห็นซดวอดก้าหรืออะไรสักอย่างประมาณ7-8แก้ว จนตีบอกว่าหยุดแยก ตอนที่หมีอกดอก ก่อนหน้านี้มาอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนมั้ง อืม แต่คือกินแก้วเดียวแล้วเมาเลยอ่ะจำได้ว่ากินแก้วเดียวแล้วเริ่มแล้วบอกว่าเมาแล้วอ่ะแล้ว คือเออคือแบบเชี่ย
คอหรืออะไรโทษที
คือตอนนั้น เออ คือตอนนั้นคือแบบว่าตกใจมากแบบกินแบบเพี้ย เดินไม่ตรงทางแล้วหรอก อันนี้คือเมาดิบหรือเมาจริงเมาจริงครับ
เมาทิพย์
เมาทิพย์เออแล้วก็ถ่ายรูปแก้วแก้วเหล้า แล้วขวดเหล้าเปิดวางมาให้ดู
ไอคนที่ไม่กินเหล้าแล้วมากินเหล้านี่ไม่ต้องเฮิร์ตสักอย่างไง
โอ้ hurt ใช่ มัน hurt เนี่ยอกดอก น่าสงสาร
อีกฝั่งแม่งมีบาฮามุ
バイオハザード物質の位置เออถ้ามันเปิดประเทศแล้วไปญี่ปุ่นสักทีดีกว่าวะ หาโอกาส
ก็ดีนี่
ช่วงอะไรช่วงไอ้ดอกไม้บานน่ะทุกคนจะไปลุมสวนอุเอโนะกันไงอันนี้คือไม่ไปแค่ครั้งสองครั้งเองมั้ง แล้วมีที่ แถวบ้านมันมีที่ดูพระไอ้ดอกซากุระอยู่แล้วอะ
อืม
อืมสวยมากเลยแล้วมันจะเป็นแบบลำธาร เป็นลำธารต้นน้ำไอ้แม่น้ำซูมิดะคันดะไอ้แม่น้ำเนี่ย เออ แล้วก็ไหลไปตามบ้านคนและข้างๆทางก็จะมีเป็นต้นซากุระขึ้นเรียงกันคือเหมือนในการ์ตูนเหมือนในหนังเลย
แล้วช่วงนี้นี่ไม่มีใครฆ่าตัวตายใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี ไอ้บ้านเก่าไม่มี แต่มีบ้านผีสิงอยู่นะ
หัว
เออเคยได้ยินมีคนเขาพูดว่ามีบ้านผีสิงแต่ว่าก็ ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ไม่เคยได้ไปจริงๆสักทีแต่คืออยู่ใกล้บ้านมากแล้วก็เป็นบ้านที่เหมือนกับ อุ้ย
อืม
เออกูว่าแล้วมันต้องตาย
อืม
เป็นบ้านที่อะไรเป็นบ้านที่แบบ ที่โดนต้นไม้คลุมหมดเลยอะอืม อืมเออเออตาย
เชี่ย
อันเนี้ยผีสิงอะ มันก็ออกเยี่ยม
มึงวงวานกับการยิงกล้องกูขนาดนั้นเลยเหรอมึงรับไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย แต่ไปต่างประเทศมันหนูไม่ได้กลัวอะไรแต่หนูกลัวเดี๋ยวแบบมันจะมีผีออกมาวะ
ไม่มีหรอก
ไม่คือ
เฮ้ย คือ
<laughs> ตั้งก่อนไปญี่ปุ่นแบบ มันจะมีผีออกมาวะ
มีเพื่อนเคยเจอมีสองคนเคยเจออันนี้ อันเนี้ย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 น่ากลัวอันนึงเป็นอะไรที่ ไอหมู่บ้านโบราณอะอะไรนะชิราคาวะโกะอะ
อืม
อ่า คือเขาไปนอนค้างกันไงมันมีแพ็กเกจนอนค้างได้แล้วพอตอนคืนเจอผู้ชายใส่ชุดเหมือนซามูไรอะมานั่งอยู่ปลายเตียงแล้วบ่นอะไรเป็นภาษาญี่ปุ่นโบราณจนเช้า
อืม อืม
หายไปมาตอนตี
โอ้
5อันนั้นที่หนึ่ง
จนเช้าเลยเหรอ
กับอีกอันเอออยู่จนเช้าเลยตั้งแต่เที่ยงคืนจนทั้งตี 5กว่าๆคือถ้าคนขี้รำคาญอาจจะหัวร้อนลุกขึ้นด่าได้
เชี่ยอยู่ได้ไงวะ
สรุปคือเขาปั่นนะ
กับอีกอันหนึ่ง อ่ะบ้านอยู่ห้องนี้อีกอันหนึ่งแต่อันนี้พีคจริงก็คือ อ่ามีรุ่นน้องไปเช่าบ้านอยู่แถวอาซากุสะ อ่า
อืม
ซึ่งไอ้เจ้าของหอก็ยังไม่ตายหรอกเขาก็เป็นลุงใจดีใจดีแล้วเขาคิดราคาถูกๆเพราะแถวนี้มันเก่าไม่ค่อยมีใครอยากมาอยู่ให้นักเรียนต่างชาติมาอยู่คิดถูกๆไปละกัน
อืม
อ่า แล้ว ตอนเนี้ยไอ้บ้านเนี้ยมันคือเขตอาซากุสะเป็นเขตที่ไม่มีใครอยากอยู่แล้วมันคือเป็นเขตเก่าสมัยก่อนก็เป็นเมือง เขาเลยเรียกว่าชิตามาจิคือเมืองตลาดล่างอะเออชิตามาจิคือเมืองล่างอะ
อืม
อืม ก็น้องเขาก็ไปทำงานร้านอาหารนี่แหละมาแล้วก็กลับบ้านประมาณตีประมาณ4 ทุ่มเกือบ5 ทุ่ม แล้วเขาก็เข้า ขึ้นไปเก็บผ้าไอ้นี่มันจะมีชั้นสามชั้นลอยชั้นสาม ที่เป็นหลังคากับไอ้ชั้นตากผ้า เขาก็เลยอะไรเขาก็เลย ขึ้นไป อืม ตายแน่หนึ่งสองปุ๊บอ่ะนั่นนี่ ว่าตาย
โอเค
ตาย อ่ะแล้วพอขึ้นไปจะไปเก็บผ้าปรากฏว่า ตอนเขาเก็บเขาเก็บแล้วก็หันคือดูค่ะคนที่เก็บผ้าเสร็จแล้วมาใส่ตะกร้า ก็หันหลังให้หลังคาใช่ปะแล้วพอหันไปอีกทีหนึ่งเจอผู้หญิงแบบผู้หญิงชุดขาวผมยาวๆอะเกาะแบบท่าแบบเกาะเป็นมุมอะ
อ่า
อยู่ตรงหลังคาแล้วก็ค่อยๆไต่ถอยหลังข้ามหลังคาไป อืม ใช่ แต่ไต่ช้าๆค่อยๆไต่ช้าๆข้ามหลังคาไป อืมแล้วคือน้องคือที่รู้ว่าทำไมถึงรู้ก็เพราะว่าน้องไม่โทรมาหาเพราะพี่ตอนที่ไปพี่เป็นคนเดียวที่มีมือถือที่มีเบอร์โทร
อืม
เออแล้วน้องนี่คือแล้วก็ให้เบอร์น้องทุกคนเอาไว้น้องแม่งโทรมาจากไอ้ตู้โทรศัพท์สาธารณะที่ความจริงมันก็แทบจะไม่เหลือแล้วในประเทศญี่ปุ่น
โฮลีชี
เออว่าพี่ผมขอไปนอนเป็นน้องผู้ชายอะน้องผู้หญิงของเออว่าขอไปนอนที่ห้องได้ไหมคือให้นอนที่ห้องส่วนไอ้ห้องโถงกลางก็ได้หอโถงกลางหอเนี่ย ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าผีหลอกผีหลอกเดี๋ยวขอไปที่บ้านก่อนแล้วโอเคมามามา อันนี้ก็เป็นเรื่องผี ใช่ แล้วก็จะมีนักเรียนแต่อันนี้ไม่ใช่ผีแล้วก็เป็นนักเรียน ไทยเนี่ยแหละในหอเนี่ย ก็คือเป็นคนขี้เงี่ยนมาก
อืม
ไปชิบูย่าก็จะตกกลับมาเสียคนคนคนทุกครั้งเลย อืม แล้วคืออะไรนะแล้วคือ ลุงเจ้าของหอไอ้ยลุงอะไรลุงผู้ดูแลหอก็บอกว่าเอ้ยแกเป็นเพื่อนเป็นรุ่นพี่มัน ไปบอกมาหน่อยสิว่าอะไรนะช่วยไปบอกมาหน่อยว่ากูเข้าใจคนเราไม่ใช่พระอิฐพระปูนมันก็ต้องมีปลดปล่อย แต่มึงอย่าเอาเข้ามาทุกวันคนวันละหน้าได้ไหม
อืม
มหาลัยเขาดูกล้องวงจรปิดแล้วเขาถาม <laughs> ไอ้เหี้ยเลย แล้วคือตอนไปห้องมันเขาไปห้องมันไงเพราะมันถ่ายรูปก็เลยไปนั่งคุยกันเลยคือถุงยางเป็นกองอ่ะเป็นถุงยางนะถุงยางเป็นไอ้กล่องกล่องเป็นแพ็คเลย
อืม
เออแบบ โอ้ย
คนที่เฝ้าเข้าไปมันความแตกพ่าย
เฮ้ยเอามารู้
โอ้เชี่ย
เฮ้ยเฮียแม่ง โอ้ยเฮียแม่งโคตรเฮีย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 โอ้โห
เฮ้ยเกือบแล้วตกใจ เชี่ยหมาอย่างไว
เชี่ยสร้างปัญหาจริงนะ
ที่ผมได้ยินเสียง ดึงสลิงมาแล้ว
ได้ยินเสียงอะไรวืด
ไปตอนที่นอนที่พักเนี่ยแบบมันก็ไม่ได้มีผีอะไรหรอกแต่หมีอะมันเห็น มันหัวมั้งอยู่ตรงเสื้อที่ม้าแขวน
เฮ้ยเฮียแม่งโคตรไอ้วันนี้เข้ามาสองตัวแม่งบิดตาย
ที่อยู่ไทย
ฮะยิงไม่โดน
เจอผีบ่อยเหมือน
หมีอ่ะเห็นบ่อย
เฮ้ย
เราไปเที่ยวต่างจังหวัด
อืม มันเป็นไงเจอไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ที่ อันนี้แม่งน่ากลัวจริง
เดี๋ยวเล่ามาเล่ามา
ผมไปนอนโรงแรมที่เชียงใหม่อะไอ
อ่า
ช่วงนั้นเหมือน ผมไปทำไอ้เนี่ยไปทำ คัดเอาท์ละครของมอชอ
อ่าอ่า
ช่วยเพื่อนทำ แล้วคือก็ไปนอน หอข้างในหอในแหละ หอในของเพื่อน
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ย ไอตอนนอนอ่ะ ผมว่ากำลังเดินอยู่อ่ะผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาก็เดินก้มหน้ามาเว้ย
อ่าฮะ
ผมถามผม
เดินก้มหน้ามา
เดินเดินมาเรื่อยๆว่า
อืม
ผมตอนแรกผมจะทักว่าเอ้ย มันมาเดินดึกๆประมาณตีสองตีสามอ่ะ
อืม
เออผมก็จะทักแล้ว เพื่อนผมบอกว่าเฮ้ยอย่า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 
อืม
อืม แล้วพอเนี้ยพอขึ้นไปนอนใช่ไหม
อืม
ไอตอนกลางคืนมัน ผมแม่งได้ยินเสียงไอ้เนี่ยเสียง เหมือนคนทุบ อะไรสักอย่างอะ
อ่าฮะ
พื้นทุบผนังอะไรเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ที่ผมง่วงอะผมก็หงุดหงิดไงแบบว่า
อืม
ตีสองตีสามไอสัตว์มึงทำเหี้ยอะไรกันวะ
อ่าฮะ
จะออกไปด่าพอเปิดไปแม่งก็ไม่มีคนอะ
ไม่คนอ่า
ใช่ไหมเหมือน ผมก็กลับมานอนต่อ แล้วทีนี้ กลับไปนอนใช่ไหม แล้วผมแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะช่วงนั้นอะ
อ่าฮะ
แม่งเหมือน มันมีคนอะนั่งอยู่ตรงระเบียงอะ
อ่า
แล้วแม่งอยู่ดีแม่งก็โดดไปเลย
เชี่ย
เชี่ยผมตื่นเลยอะตื่นแบบตื่นจริงอะ
อืม
แล้วผมออกไปดูแม่งไม่มีคน
อ่าอ่า
ไอ้เหี้ยจากนั้นผมนอนไม่หลับเลยอะทั้งคืนเลย
แค่
อ๋ออันนี้หลอนจริงสิบกะโหลก
เออ ไอ้เหี้ย แล้วเพื่อนผมบอกว่ามันเหมือนมีผู้หญิงทะเลาะกับแฟนแล้วฆ่าตัวตายอะ
อ่าอ่าอ่า
ห้องที่มันอยู่อะ แล้วผมบอกทำไม
ก็คือห้องนี้
มึงเออทำไมมึงไม่ย้ายวะ ไอ้เหี้ยของข้างนอ แม่งแพง ทนทนอยู่
มันทำอยู่เอาเอา
ไอสัตว์อยู่กับผีนะไม่พวก
เหี้ยแม่งเอ
จริง้
ย
ไม่ได้อยู่กับคนด้วย
เออ
เออจากนั้นผมก็ พออีกวันผมก็ไม่อยู่เลย ไอ้เหี้ย
เออ
ผี
เป็นฉันฉันก็ไม่อยู่
นอนโรงแรมอยู่
อ่า
โซเฟียมาคน มีนกแอร์ด้วย
ไปด้านหลังกันเหรอ วิธีลักวิธีบุกทางนี้หายากเลย
หนูไม่เคยเห็นผีมากสุดก็ได้ยินเสียง
อืม
ที่เหลือก็หลอนเอง
อย่าเห็นเลย
อ๋อ
อย่าเห็นเลย
มันที่โคราชมั้งม้าบอกตรงนั้นเขาทำสงครามกัน มันเป็นเสียงบอกเออฆ่ามันฆ่ามันฮะ ฮะ
โอ้ อันนี้เคยเจอไอ้กันหนึ่งอันนี้เป็นโรงแรมที่พักที่เป็นตัวเองที่ครอบครัวตัวเองจะพักประจำเลย
อืม
อืมแล้วทีนี้ก็คือ
เฮ้ยเข้ามาได้ไงวะ
เข้ามาเขา
<laughs>
เอ้า โหนี่กูเจ็บหัวหมดเลยเหรอ
เป็นโรงแรมที่พักประจำอ่ะแล้วคือ ตอนนี้ก็ไปนอนแล้ววันนั้นคือมันเหมือนมีทัวร์มาลงแบบสัมมนาพร้อมกันแล้วก็แต่งงาน อ่า
อืม
ก็พอไปจองห้องไม่มีห้องเลยมีอยู่ห้องหนึ่งเป็นพักได้ไหมแล้วก็อ่ะได้ได้ก็ไปพอเข้าไป คือเป็นห้องที่มีกลิ่นอับมากแล้วข้างหน้ามันก็มียันแดงแปะอยู่เออตอนนั้นคือไม่รู้ไงไม่ยังเป็นช่วงยังไม่ฟังพี่ป๋องอืมก็เข้าไปนอนคิดว่า คงไม่มีอะไรมั้งก็คงแบบเป็นยันอะไรเหมือนแบบเจิมสิริมงคลอะไรเงี้ยเข้าไปนอนปรากฏว่า ตอนกลางคืนน่ะ อ่าอะไรนะ เป็นเจอผีอำเว้ยแล้วคือนึกภาพว่าผีอำปกติมันนี่มันแบบมันไม่ปกติอ่ะคือมันเป็นเงามืดหรือเปล่านึกภาพถึงห้องเปิดไฟสว่างหมดเลยนะ มันเป็นเงามืด ที่ค่อยๆไหลเข้ามาจากตรงหน้าประตูอ่าแล้วตรงที่ผ่านไปอ่ะตรงที่ผ่านไปไฟมันอะไรมันจะเป็นเงามืดอ่ะแต่ไฟมันยังเห็นสว่างอยู่นะ ในเงามืดเลยเห็นไฟอยู่แต่มันเป็นเงามืดเหมือนปิดไฟ ค่อยๆไหลเข้ามาแล้วก็มีเสียงวืดตึ๊บทับที่บนอกนะ อืม แล้วก็เห็นเป็นโครงคนเลยนั่นเป็นครั้งแรกเป็นครั้งที่เจอดุมากอันหนึ่ง อ่า ก็ประมาณนี้
ที่เรื่องผีแม่งเล่ากันสนุก
เล่าสนุกสนุกอีกอันหนึ่งก็คือตอนไปสังขะเอออันนี้เป็นสังไปสังขะบุรี แล้วก็ก่อนหน้านั้นมันมีข่าว รถทัวร์ไปคว่ำหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วก็ตอนนั้นอ่ะมันประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งแล้วช่วงโพเพจนจะมืดแล้วอาจจะมืดสนิทแล้ว อ่ามันก็ผ่านตอนนั้นอยู่ประมาณเลยทองผาภูมิไปแล้วมั้ง อ่าแล้วก็คือถ้าผ่านตอนไปเข้าสังขารละมีจังหวะที่โค้งรถโค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมาโค้งไปโค้งมางั้นอ่ะ จู่ๆตอนนี้ก็นั่งอยู่รถนั่งอยู่ข้างหน้าไงแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็ดูปรากฏว่ามีผู้ชายใส่เสื้อขาวกางเกงยีนอ่ะเดินตัดออกมาจากตรงหุบเหวข้างทางอ่ะเออ แล้วรถก็พุ่งชนเข้าไปแบบพุ่งชนพุ่งชนเข้าไปแล้ว ก็ทะลุทะลุลงมาถึง หน้ากระโปรงครึ่งหน้ากระโปรงแล้วก็หายวับไปกับตา
อืม
ตอนคือแบบจังหวะนั้นคือดึงจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่แบบเร็วมากเลยคือดึง ดึงและดึงไอ้ที่ปรับนอนอ่ะแล้วนอนลงไปเลยแบบ
นอนดีกว่า
ไม่รู้เรื่องเลยเออนอนดีกว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไร
มา มาของผมก็มีโถ
ว่ามาว่ามา
นี่ทำมาฝั่งเดียวใช่ไหมไม่เคยเลย
ฟังอยู่ หนูลดเสียงเกมไปแล้วเนี่ย
<laughs> เออมันดีกว่านะเล่าเรื่องผี
มัน
นี่ผมไปนี่มาอะไรวะ ไอเนี่ยโคราช
อ่าโห
เออ คือไป มันจะมีอยู่ ไอผมอันเนี้ยผมโดนหลอกประมาณ3 คืน
อือหือ
คือไปนอนโรงแรมใช่ปะคืนแรกอะ
อืม
คืนแรกอะมันมีผมอะ เหมือนเดิมอะเรื่องหลับเรื่องตื่นเดินมาเยี่ยวอะไรพวกเนี้ยแล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์ กะจะแบบได้หลับอีกรอบนะ
อ่า
แม่งเห็นแม่งมีคนแบบยืนอยู่ ตรงหน้าห้องอะหน้าห้องที่ห้องพักอะ
อืม
ยืนแบบยืนนิ่งๆอะผมก็แบบ
เออ
ใครวะไอ้เหี้ยยืนเหี้ยยืนเหี้ยอะไรตอนนี้วะ
ใครวะ อ่า
คือมันก็ไม่ได้สนใจก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไป ไอ้เหี้ยผ่านไป2
อ่าฮะ
ชั่วโมงแม่งยังยืนอยู่อะ
โอ้โห
ผมก็บอกไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่เรื่องปกติละ
ชัดละ ชัดละ
งั้นผมก็นอนเลยแล้วคืน เหี้ยผ่านคืนแรกมาคืนสองคืนสองนี่แบบ ผมนอนอยู่ผมได้กลิ่นเหม็นอะเหม็นแบบ
อ่าอ่า
เหม็นแบบอยู่ไม่ได้อะ
อ่า
ผมต้องแบบออกมานั่งดูบุหรี่อยู่ข้างนอกอะ ผมถามพอผม
โอ้
พอกลับเข้าไปอีกรอบเออกลิ่นหายละคราวนี้ก็ พอตื่นเช้ามาก็ถามเพื่อนบอกเอ้ยเมื่อคืนมึงได้กลิ่นไอ้นี่กันอะไรกันวะ บอกไม่เห็นได้กลิ่นเหี้ยอะไรกันเลย
อืม
ไอ้คืนที่สามเนี่ยหนักสุด แม่งยืนอยู่ปลายเตียง
คน
เชื่อผม
อืม อืมยังไง
ที่ผมจำช็อตนั้นไม่ได้ผมแบบ ตูแม่งเก่งแบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
อ่า
เออแล้วก็แบบ
เชี่ยเออ
แล้วก็สวดมนต์แบบคาถาที่อะไรที่ผมนึกออกผมสวดหมดอะ
เออเออ
เอปิโสนะโมโห สวดแบบ แล้วพอสวดสักพักหลับตาโอเค หาย
อ่า ยังหายยังดี
ตื่นมาแม่งความพีคคืออะไรรู้วะ
คือ
เหี้ยเพื่อนผมก็เจอโดนเหมือนกัน สองสรุปมีสองตัวนะ
อู้
โอ้โห อ่าฮะ
เออ
อ่าฮะ
ว่า แย่
แย่อันนี้แย่แย่จริง